สำบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าซ่อง Loungkru สู่บอถอยมาพบมาพอกันพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งแคริบูเขาบอกว่าแคริบูมามาเป็นอ่าอย่างไรเป็นพันๆตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกวางหิมะนะมันมาหลายคือกระกระดอแท้เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวไปตามไปเบิ่งแคริบูมาหลายเกินหลายหลายหลายกระละเบิ่งเลยมีคนไปแล้วมันจะแตกหนีแล้วเว้ยคนไปกวนมันก่อนแล้วนะมันมาหากินหญ้าพี่น้องมันมาแล้วมันปลอดภัยดิมันมาอยู่แถวนี้มันปลอดภัยมันนั่นนะโอ้คือว่าไปไกลเท่าล่ะโอ้คือไปไกลแล้วมันแลนแตกหนีไปแล้วนะโอ้ยเราไปไกลแตกหนีมาแล้วแลนหนีมาแล้วพุ่นอ่ะโอ้ยเบิ่งมันแลนนะพี่น้องเบิ่งแค่บูมันแลนนะเห็นบ่เห็นบ่โอ้มันคือมืดจ้ะล่ะมืดจ้ะมืดจ้ะล่ะอ่าเราว่ามันแลนไปละโอ้ยพวกนี้เขามาไล่อ่ะพวกแค่อะไรมันเอารถสกิดูมามาไล่หนีเพื่อมันจะได้ไปไปหั่นหน้าพวกนี้นะโอ้หลาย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 เดี๋ยวลบโน้ตเดี๋ยวจะไปเอากล้องถ่ายอยู่เนี่ยลบหน่อยนึงโอ้โหเห็นมาพี่น้องหลายวะหลายเกินหลายกะละแคริบูเห็นปะเป็นฝูงเป็นฝูงเลยละหลายพิลึกเลย อืมแล่นละแล่นละแล่นแล้วแล่นแล้วแล่นแล้วว้ายเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ลงไปเบิ่งมันบ่โอ้โหหลายหลายพิลึกหลายพิลึกพิล่ำอ่าระมานะปูนไกลๆพุ่นละยังอยู่ไกลๆพุ่นนะกวางแคริบูนะเห็นบ่เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่มาหากินหญ้ามันมาซอกหากินหญ้าเอ้ยขอไปขอไฟมือสั่นเลยไอ้บ่เนี่ยมันหลายพิลึกเลยได้มันหลายมันหลายพี่หลายพิลึกเลยกวางแคริบูมันมาหากินหญ้าหญ้าละหญ้าสโนมันฝังอยู่นี่นะหิมะมันฝังหญ้าแล้วมันก็มาหาขุดกินหญ้านี่เดี๋ยวจะลองขับเบิ่งไปก็ก็เบิ่งพี่น้องมันมันสิแตกหนีบ่บางพวกมันนอนอยู่มันบ่ย้านคนเด้มันมามันบ่ย้านคนเด้บ่เออเห็นบ่มันหลายนอนสบายสบายเสิร์ฟบ่ง่วงบ่บ่สนใจนำหยัง <laughs> เดี๋ยวจะพาเขาไปใกล้ๆพี่น้องพาเขาไปใกล้ๆบนโน่นนี่ใกล้ๆเห็นบ่หลายบ่แลนสิขามถนนเนี่ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่นอกนะมันหลายไปเรื่อยเลยได้นะเริ่มแลนละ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  นี่คือกวางแคริบู โอ้ย มือสั่น มือสั่น มือสั่นพี่น้อง มือสั่น มึงทางขางพี่ด้วยนี่ ทางขางพี่ก็หลาย <laughs> นั่นนะ นี่คือกวางหิมะ กวางแคริบูเนี่ยมันอยู่กับความหนาวความเย็น เอามา ความหนาวความเย็นนะพี่น้องเอ้ยนี่ มันบ่ได้ย้านคนแน่เนี่ยนะ มันกวาดกินหญ้าเฉยนี่ แต่ว่ามากวาดขุดขุดขุดกินหญ้าบ่ โอ้ยเย็นมือเย็นมือแล้ว หนาวแห้งหนาวแห้ง เดี๋ยวกวาดให้เบิ่ง มือมือจะเป็น ฟอสไปแล้วบัดนี้ โอ้ หลายหลายลึกหลายกะละ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หลายลึกหลายกะละ แค่ดู หลายกะละ แคริบู หลายพิลึก อ่า หลายมันหลาย เห็นปะ น้องเห็นปะ ขี่รถขับเบิ่งนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ทางหลังผู้ขานี่ มีแต่ตัวกวางแคริบูนี่เห็นปะ ข้างหลังนี่ กวางแคริบูเพียบเลย อ่าทางหลัง โอเค ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Loungkru สู่บ่ถอยนะพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าโอกาสนี้ก็เอาเท่านี้ก็มันจะยาวเกินไป อยู่ดีมีไส้สุขุสุขคน โชคดี บ๊ายบาย